โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ได้รับอนุมัติจากกรมสามัญศึกษา ให้เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ โดยมีร้อยโทผาดวัฒนผล นายอำเภอฝาง นายสวัสดิ์สุคนธา ศึกษาธิการอำเภอฝาง และนายทองชอบกินาวงศ์ ผู้อุปการะโรงเรียน ได้ร่วมกันจัดหาที่ดินสำหรับตั้งโรงเรียน โดยเลือกเอาที่ดินสงวนของราชการ ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ด ตำบลสันทราย อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ มีราษฎรตำบลสันทรายและตำบลแม่สูน ร่วมมือกันสร้างอาคารชั้นเดียว โดยสร้างด้วยไม้ไผ่ หลังคามุงตองตึง เป็นห้องเรียนชั่วคราว และเปิดทำการสอนในชั้น มศหนึ่ง จำนวนหนึ่งห้องเรียน มีนักเรียน สามสิบสี่ คน ครู สาม คน โดยมีนายอินสวน แย้มแสง ครูใหญ่โรงเรียนฝางศึกษาปราศาสตร์ มารักษาการตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์เป็นคนแรก ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ต่อจากนั้นได้มอบหมายให้นายประสิทธิ์จันทระ ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ จนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า โดยมีการก่อสร้างอาคารเรียนหลังแรก คืออาคารหนึ่ง ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นายสุรชาติช่วงฉ่ำ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้สร้างถนนสุรชาติ ซึ่งเป็นถนนในโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ มีการก่อสร้างอาคารสำนักงาน และอาคารสองในปัจจุบัน นอกจากนั้นยังได้สร้างวงโยธวาทิตของโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ครบวงเป็นครั้งแรก โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหลวงพ่อบุญเย็น ฐานธรรมโม เจ้าอาวาสวัดป่าไม้แดง พระเจ้าพรหมมหาราช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นายเวชกาวิน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ได้มีการก่อสร้างอาคารสามในปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นายณรงค์บำรุงศรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีการพัฒนาและปรับปรุงอาคารหนึ่งและอาคารสองในปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นายวิโรจน์นามบุรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ได้มีการก่อสร้างอาคารสี่ในปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ ว่าที่ร้อยตรีมงคล ชัยมงคล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีการดำเนินนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยนวัตกรรม ซี เจ็ด จนได้รับรางวัลการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ จากสำนักงานสามัญศึกษาจังหวัดกระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้า ร้อยสี่สิบเจ็ด นายเสรีสุวรรณเพชร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีการปรับและพัฒนาแผนการเรียนให้มีความทันสมัย โดยเฉพาะแผนการเรียนศิลป์ภาษาจีน มีการเชิญวิทยากรจากภายนอกมาให้ความรู้กับนักเรียน โดยมีการดำเนินนโยบาย หก โรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ กระจายอำนาจการบริหารจัดการออกเป็น หก ระดับชั้น นอกจากนั้นมีการจัดทำธรรมนูญโรงเรียน ร่วมกับชุมชนภายนอกเป็นครั้งแรก เป็นโรงเรียนนำร่องในการจัดทำวิจัย ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย จึงทำให้เป็นต้นแบบ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนในฝัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ นายสนั่นล่านามวงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้บุกเบิกการพัฒนางานกิจการลูกเสือแก่คณะครูโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ โดยสนับสนุนและส่งเสริมให้คณะครูเข้าอบรมชั้นสูง และพัฒนาโรงเรียน ให้เป็นศูนย์ฝึกอบรมความรู้ลูกเสือแก่คณะครูในเขตพื้นที่บริการ รวมทั้งนำคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมชุมนุมลูกเสือโลกณจังหวัดชลบุรี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นายบุญส่งสมมิตร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ เป็นผู้ริเริ่มและพัฒนาโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ และพัฒนาพื้นที่สวนหลังโรงเรียนในการทำการเกษตร รวมทั้งมีการสร้างศูนย์วัฒนธรรมลุ่มน้ำฝาง ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิต วัฒนธรรม และภูมิปัญญาของเมืองฝาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายบุญเสริญสุริยา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้นำโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์เข้าร่วมโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล มีการพัฒนาระบบนิเวศการเรียนรู้ ได้แก่ ห้องอาเซียนศึกษา ห้อง Resource Center รวมถึงมีการเปิดห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม จึงทำให้โรงเรียนได้รับพระราชทานรางวัลชนะเลิศ โครงการโรงเรียนสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติ จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายธิตินัท ศักธนานนท์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้นำด้านการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยจัดอบรมให้ความรู้แก่คณะครูและนักเรียน ในการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติ มีการปรับโครงสร้างการบริหารสถานศึกษา โดยเปิดโอกาสให้คณะครูมีส่วนร่วมในการบริหารงานร่วมกับคณะผู้บริหารในโรงเรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายนิรันดรหมื่นสุข ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้ส่งเสริมการบริหารจัดการในสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมและใช้วิจัยเป็นฐาน ส่งเสริมและพัฒนาครูและนักเรียน โดยมุ่งเน้นการสร้างคุณธรรม จริยธรรม จนได้รับรางวัลโรงเรียนอัจฉริยะจัญญา มีการสร้างเครือข่ายทางการศึกษาร่วมกับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ ได้แก่ มหาวิทยาลัยฉางโจว มหาวิทยาลัยถงเหริน วิทยาลัยซูโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประวัติผันผาย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีการพัฒนาและปรับภูมิทัศน์สถานศึกษา ก่อสร้างอาคารสถานที่ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการก่อสร้างทางเดินเชื่อมระหว่างอาคาร และการสร้างศาลาอนุสรณ์ มีการจัดตั้งสหกรณ์โรงเรียน มีการจัดหาสื่อและนวัตกรรมเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ครบทุกห้องเรียน และมีนวัตกรรมการบริหาร Plus Model ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค คิว เอ และในปัจจุบันมีนางสาวภัทรภร จิตประจง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ ภายใต้วิสัยทัศน์การทำงาน ทำงานดี มีความสุข ผู้อำนวยการภัทรภร จิตประจง ผู้อำนวยการโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบ เป็นบุตรของจ่าสิบตรีพนมจิตประจง และคุณแม่ทัศนีจิตประจง ผู้อำนวยการภัทรภร จิตประจง มีบุตรธิดาหนึ่งคน คือ นางสาวพัฒนันท์เจริญภักดี ผู้อำนวยการภัทรภร จิตประจง เป็นผู้บริหารโรงเรียนที่เป็นแบบอย่างในการครองตน ครองคน และครองงาน ตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการ ทั้งในตำแหน่งครู และตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียน โดยท่านมีหลักในการทำงานคือ สารงานต่อ ก่องานใหม่ ใส่ใจทีมงาน ประสานความร่วมมือ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรประถมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนเมธังกราวาสจังหวัดแพร่ ระดับประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ ระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะมนุษยศาสตร์ สาขาวิชาภาษาฝรั่งเศส และระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยนเรศวร คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการบริหาร ประวัติการรับราชการ เข้ารับราชการตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนแม่ตืนวิทยา จังหวัดลำพูน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนหางดงรัฐราชอุปถัมภ์ จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนหางดงรัฐราชอุปถัมภ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนหางดงรัฐราชอุปถัมภ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหางดงรัฐราชอุปถัมภ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงดาววิทยาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนหอพระจังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพจังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนป่าจี้วังแดง จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้อำนวยการภัทรภร จิตประจง นำหลักธรรมาภิบาล และนำวิสัยทัศน์ในการทำงาน คือ ทำงานดี มีความสุข มาใช้ในการบริหารงาน เพื่อสร้างสรรค์และส่งเสริมองค์กรให้มีศักยภาพและประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชัยปราการ ท่านมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์มากมาย ดังนี้ รางวัลสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ระดับดีเยี่ยม รางวัลสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียนเพื่อการพัฒนาของผู้เรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลโรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่ดีด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สำหรับโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลผลงานที่มีคุณภาพดีเยี่ยม ด้านการเป็นพลเมืองดี โรงเรียนขนาดกลาง ที่มีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงาน โรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับพระราชทานเหรียญลูกเสือยั่งยืน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า ผู้อำนวยการภัทรภร จิตประจง เป็นผู้บริหารที่มีนโยบายเชิงรุก ทำให้การดำเนินงานต่างๆประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่ง จากผลงานตลอดระยะเวลาเพียง สาม ปี ผู้อำนวยการภัทรภร จิตประจง ได้พัฒนาโรงเรียนชัยปราการจนเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของสถาบันการศึกษาในสังกัดเดียวกัน ตลอดจนหน่วยงานทางการศึกษาอื่น ทั้งในระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัด และระดับประเทศ ด้วยความสำเร็จของผลงานที่กล่าวมาทั้งหมด ทำให้ผู้อำนวยการภัทรภร จิตประจง ได้รับการพิจารณาคัดเลือกจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ ให้ไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ โดยมีเป้าหมายที่จะพัฒนาการศึกษาไทยให้ก้าวหน้าทัดเทียมนานาประเทศต่อไป ทำงานดี มีความสุข เรียนดี มีความสุข ฝางชนู Go Together.
Audio Jungle.